อย่าคิดว่าตัวเองบุญน้อยวาสนาน้อยแล้วมาพูดให้ตัวเองท้อแท้ คิดแบบนั้นมันไม่ถูก ถ้าคิดว่าตัวเองบุญน้อยวาสนาน้อยก็รีบสร้างเสริมบารมีให้กับตัวเองมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้เต็มที่ตัวเองทำได้ คนที่เขามีปัญญาเขาจะมุ่งหน้าทำเอา คนไม่มีปัญญาก็รอเอาแต่ลมแต่แล้งสูญเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ อยากพ้นทุกข์ก็ให้ทำเอาพระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ประทานให้เราไม่ได้ ถ้าอยากได้ก็ให้ลงมือทำด้วยตนเอง ความเกียจคร้านไม่เคยทำให้ใครเป็นอริยะ แต่จะทำให้คนนั้นเป็นอริแย่ คือแย่ลงไปเรื่อยๆ หาความดีตนเองไม่ได้ เทวดาเขาบ่ได้มักมนุษย์ที่กายเทวดาเขามักมนุษย์ที่ศีลธรรมของผู้นั้น ผู้ที่มีศีลธรรมในใจเทวดาเขาสิเห็นรัศมีในจิตของผู้นั้น จิตผู้มีธรรมนี่ใจมันสิงามในใสกว่ากายนอก เทวดาผู้เขามีใจทิพย์ใจธรรมเห็นมนุษย์ผู้นั้นแล้วเขากระฮักกระหอมอยากเข้าใกล้ ให้เป็นคนมีวิหารธรรมในใจ เฮือนชานบ้านช่องในจิตในใจให้เป็นไปในพุทธธรรม ใจดวงนี้เอาอันใดใส่เป็นอันนั่นเอาบุญใส่ใจเป็นบุญเอาบาปใส่ใจเป็นบาป ธรรมชาติกิเลสมันบ่เคยส่งเสริมผู้ใดไปในทางดี อดีตผ่านไปแล้วเอามาคิดใจเจ้าของก็เป็นทุกข์เหตุปัจจุบันเป็นทุกข์อนาคตมันก็เป็นทุกข์ ให้ปฏิบัติดีเอาในปัจจุบันที่ตนเองมีอยู่ปฏิบัติตนในศีลธรรมแล้วใจเจ้าของก็เป็นสุข ชีวิตของมนุษย์เมื่อเกิดมาแล้วก็ย่อมต้องตายเหมือนสรรพสิ่งทั้งหลายในโลก เมื่อมีการเกิดแล้วก็ย่อมมีการตายติดตามมาเป็นของคู่กัน ธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายคือการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป การตายจึงเป็นสภาพที่ใครๆไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ในปฏิจจสมุปบาทพระพุทธองค์ทรงแสดงว่า สาเหตุหรือปัจจัยแห่งการเกิดคืออวิชชา และปัจจัยให้เกิดการตายก็คือการเกิดนั่นเอง เพราะการเกิดเป็นบทเริ่มต้นแห่งชีวิตและในเวลาเดียวกันการเกิดก็นำไปสู่ความตายโดยผ่านความแก่ความเจ็บ ซึ่งเป็นปัจจัยาการปรากฏต่อเนื่องกันไปโดยไม่ขาดตอนของชีวิต ในอังคุตตรนิกายท่านได้อุปมาเปรียบชีวิตมนุษย์ไว้7ประการ ซึ่งแสดงให้เห็นความจริงของชีวิตที่จะต้องเกิดดับเกิดมาแล้วย่อมต้องตาย ช่วงแห่งการมีชีวิตอยู่นั้นสั้นนัก และเป็นของเล็กน้อยนิดหน่อย ในปัจจัยาการที่ชีวิตจะต้องผ่านวัฏฏะวนต่อไป 1. เปรียบด้วยน้ำค้างบนยอดหญ้า เมื่อพระอาทิตย์อุทัยขึ้นมาแล้ว น้ำค้างย่อมแห้งหายไปได้รวดเร็ว ไม่อาจตั้งอยู่ได้นาน ชีวิตมนุษย์ก็เปรียบเช่นเดียวกับหยาดน้ำค้าง เป็นชีวิตที่แสนสั้น มีประมาณนิดหน่อย เปลี่ยนแปลงเร็ว มีความทุกข์มาก คับแค้นมาก 2. เปรียบด้วยฟองน้ำเมื่อฝนตกหนักหนาเม็ด ฟองน้ำที่เกิดขึ้นจากหยาดฝน ย่อมตั้งขึ้น แต่ก็แตกกระจายไปอย่างรวดเร็ว ชีวิตก็เปรียบเช่นฟองน้ำ ไม่อาจตั้งอยู่ได้นาน เป็นชีวิตที่สั้น แตกดับง่าย มีประมาณนิดหน่อย มีความทุกข์มาก คับแค้นมาก 3. เปรียบด้วยรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำ เมื่อเราขีดไม้ลงไปในน้ำ รอยนั้นย่อมกลับเข้ามาหากันอย่างรวดเร็วในพริบตา ไม่ตั้งอยู่นาน เฉกเช่นชีวิตมนุษย์ทั้งหลาย อุปมาเปรียบได้กับรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำฉันนั้น 4. เปรียบด้วยน้ำที่ไหลลงภูเขา น้ำที่ไหลลงจากภูเขาย่อมมีกระแสเชี่ยวกราก พัดสรรพสิ่งที่พอจะพัดพาไปได้ ไม่มีเวลาแม้แต่ขณะจิตเดียว ที่กระแสน้ำจากภูเขาจะหยุดชะงัก มีแต่จะไหลเรื่อยลงไปแต่ถ่ายเดียวไม่เคยหยุดยั้ง เหมือนชีวิตมนุษย์ที่จะล่วงไปทุกนาที เช่นเดียวกับน้ำที่ไหลลงจากภูเขาฉันนั้น 5. เปรียบเหมือนน้ำลายที่ถูกถ่มไป เมื่อบุรุษผู้มีกำลังอมก้อนน้ำลายไว้ที่ปลายลิ้น ความที่มีแรงกำลังจะทำให้เขาสามารถถ่มน้ำลายไปได้โดยง่าย ชีวิตมนุษย์ทั้งหลายก็มีอุปมาเหมือนก้อนน้ำลายที่พึงถ่มไปได้โดยง่าย เพราะตายง่าย ดับง่าย 6. เปรียบเหมือนชิ้นเนื้อที่ถูกไฟเผาอยู่ตลอด ชิ้นเนื้อที่ใส่นาบลงในกระทะเหล็ก ถูกไฟเผาลนอยู่ตลอดวัน ย่อมจะถึงความย่อยยับแตกสลาย ทำลายไปโดยเร็ว ไม่อาจตั้งอยู่ได้นาน ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย จึงมีอุปมาเปรียบเทียบเหมือนกับเนื้อที่ถูกไฟเผาอยู่ตลอดวันตลอดคืนเช่นกัน 7. เปรียบด้วยแม่โคที่ถูกเขาต้อนไปสู่ที่ฆ่า แม่โคที่จะถูกเชือด ย่อมถูกปะตักนายโคบาลไล่ต้อนให้ก้าวเท้าเดินเข้าไปสู่ที่ฆ่า ใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะ ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย ก็มีอุปมาเหมือนแม่โคที่ถูกเขาต้อนไปสู่ที่ฆ่าฉันนั้น อวิชชามันพาให้เกิด เมื่อถึงจะต้องตาย ก็ขอปลดอวิชชาไว้ข้างหลัง ให้เข้าป่าเข้าดงไป เราไม่ต้องการอีกต่อไป ขอให้เชื่อจิตเชื่อธรรมนั้นเถิด เป็นเอกในโลกทั้งสามนี้แน่นอน ถ้าปฏิบัติได้ ปฏิบัติจริง ปฏิบัติถูก ปฏิบัติตรง ปฏิบัติชอบ และพิจารณาได้ พิจารณาจริง พิจารณาถูก พิจารณาตรง พิจารณาชอบ แน่นอนมรรคผลนั้นคงอยู่แค่เอื้อมนั่นเอง ทุกข์ในภพชาติสำหรับเรา ต่อจากนี้ไปไม่มีอีกแล้ว มันจบแล้ว การเดินทางในสายทุกข์ของเรามันสิ้นสุดแล้วในชาตินี้ ชีวิตธาตุขันธ์ที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ ก็อยู่เพราะเมตตาสงเคราะห์สัตว์โลก ผู้ที่มีวาสนาร่วมกันเท่านั้น ธาตุขันธ์แตกดับวันไหน วันนั้นก็จบกันหมดทุกอย่าง พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของคนเราทั้งหลายนั้น พระองค์ทำความดีมาให้เป็นตัวอย่างของชาวโลก ตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่โน่น ตามประวัติแล้ว พระองค์ทำอะไรนั้นตั้งอกตั้งใจเอาจริงๆ เอาให้ลุล่วงไปจนได้ ไม่อ้างกาล อ้างเวลา ไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด ในเมื่อมองเห็นว่าการกระทำอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ตน และผู้อื่นเช่นนี้แล้ว พระองค์ก็ลงมือทำไปเลย อันธรรมดาพระพุทธเจ้าสร้างบารมีปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านั่น ท่านทำความดีอะไร ท่านก็มุ่งทำให้สำเร็จ สัมมาสัมโพธิญาณอย่างเดียว ไม่ได้มุ่งลาภยศสรรเสริญและความสุขใดๆในโลก อันหมู่นั้นท่านตัดออกไปหมด รวบรวมแต่บุญกุศลอย่างเดียวให้แก่กล้าขึ้นไป เพื่อที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่พระองค์ตั้งใจอย่างนี้มาตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์โน่น ดังนั้นพระบารมีจึงค่อยแก่กล้าแล้วก็จึงเต็มบริบูรณ์ ถ้าหากว่าพระองค์ไม่ตั้งพระทัยให้หนักแน่นลงไปแล้วอย่างนี้ พระบารมีธรรมก็จะไม่เต็มง่ายเลย